สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง สารอาหารในอาหาร มีปริมาณพลังงานและสัดส่วนที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ความต้องการพลังงานของร่างกาย 2. พลังงานจากสารอาหาร 3. การบริโภคสารอาหารให้ถูกสัดส่วน และ 4. ภาวะทุโภชนาการ ความต้องการพลังงานของร่างกาย ในอาหารแต่ละประเภทมีพลังงานสะสมอยู่ ดังนั้น การที่เรากินอาหารที่มีสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน นอกจากเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ยังต้องการพลังงานเพื่อนำมาใช้ให้เกิดความอบอุ่นแก่ร่างกาย และทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันอีกด้วย จากข้อมูลในตารางจะเห็นได้ว่า พลังงานที่ใช้ในการทำกิจกรรมแต่ละอย่างไม่เท่ากัน กิจกรรมที่ใช้พลังงานมากที่สุดคือ การปีนทางชันและขรุขระ ส่วนกิจกรรมที่ใช้พลังงานน้อยที่สุดก็คือ การนอนหลับ นอกจากนี้ในกิจกรรมเดียวกัน เพศชายจะใช้พลังงานมากกว่าเพศหญิงเสมอ ดังนั้นจึงอาจกล่าวโดยสรุปได้ว่า การใช้พลังงานในการทำกิจกรรมของแต่ละคนแตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญคือ ประเภทของกิจกรรม รวมทั้งระยะเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรมนั้นๆ เพศ และน้ำหนักตัว โดยผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากจะต้องใช้พลังงานมาก และเพศชายใช้พลังงานมากกว่าเพศหญิงในการทำกิจกรรมประเภทเดียวกัน คงจะเห็นแล้วว่า พลังงานที่ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนั้น ร่างกายได้มาจากอาหารที่ทานเข้าไป ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทานอาหารให้ร่างกายได้รับพลังงานที่เหมาะกับการทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆของแต่ละบุคคล รวมทั้งเหมาะสมกับเพศ วัย และสภาพของร่างกายด้วย พลังงานที่มาจากสารอาหารแต่ละชนิด ไขมัน 1 กรัม ให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 1 กรัม ให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 1 กรัม ให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ พลังงานที่ได้จากเครื่องดื่ม น้ำผลไม้ น้ำส้ม 1 ถ้วย ปริมาณ 240 กรัม ให้พลังงาน 79 กิโลแคลอรี่ ยาคู 1 ขวด ปริมาณ 80 กรัม ให้พลังงาน 89 กิโลแคลอรี่ น้ำอัดลม 1 ถ้วย ปริมาณ 240 กรัม ให้พลังงาน 94 กิโลแคลอรี่ นมสด 1 ถุง ปริมาณ 225 กรัม ให้พลังงาน 140 กิโลแคลอรี่ นมถั่วเหลือง 1 ถ้วย ปริมาณ 240 กรัม ให้พลังงาน 152 กิโลแคลอรี่ กาแฟ 1 ถ้วย ปริมาณ 200 กรัม ให้พลังงาน 258 กิโลแคลอรี่ โอวัลติน 1 ถ้วย ปริมาณ 200 กรัม ให้พลังงาน 776 กิโลแคลอรี่ พลังงานที่ได้จากขนมหวาน ลอดช่องน้ำกะทิ 1 ถ้วย ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 116 กิโลแคลอรี่ กล้วยบวชชี 5 ชิ้น ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 152 กิโลแคลอรี่ กล้วยไข่เชื่อม 2 ลูก ปริมาณ 90 กรัม ให้พลังงาน 159 กิโลแคลอรี่ เต้าส่วน 1 ถ้วย ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 167 กิโลแคลอรี่ กล้วยแขก 5 ชิ้น ปริมาณ 95 กรัม ให้พลังงาน 252 กิโลแคลอรี่ ขนมถั่วแปบ 3 ตัว ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 432 กิโลแคลอรี่ พลังงานที่ได้จากผลไม้ ส้มเขียวหวาน 1 ลูก ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 40 กิโลแคลอรี่ มะละกอ 1 ชิ้น ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 45 กิโลแคลอรี่ สับปะรด 1 ชิ้น ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 47 กิโลแคลอรี่ เงาะ 4 ผล ปริมาณ 114 กรัม ให้พลังงาน 74 กิโลแคลอรี่ แตงโม 1 ชิ้น ปริมาณ 360 กรัม ให้พลังงาน 76 กิโลแคลอรี่ กล้วยน้ำว้า 1 ลูก ปริมาณ 55 กรัม ให้พลังงาน 80 กิโลแคลอรี่ ฝรั่ง 1 ลูก ปริมาณ 250 กรัม ให้พลังงาน 127 กิโลแคลอรี่ มะม่วง 1 ลูก ปริมาณ 250 กรัม ให้พลังงาน 180 กิโลแคลอรี่ ทุเรียน 1 พู ปริมาณ 130 กรัม ให้พลังงาน 188 กิโลแคลอรี่ พลังงานที่ได้จากผลิตภัณฑ์จากแป้ง ขนมปังแครกเกอร์ 1 อัน ปริมาณ 12 กรัม ให้พลังงาน 52 กิโลแคลอรี่ ขนมปังปอน 1 แผ่น ปริมาณ 45 กรัม ให้พลังงาน 82 กิโลแคลอรี่ ขนมโดนัท 1 อัน ปริมาณ 25 กรัม ให้พลังงาน 95 กิโลแคลอรี่ ขนมครก 1 คู่ ปริมาณ 22 กรัม ให้พลังงาน 97 กิโลแคลอรี่ ปาท่องโก๋ 1 คู่ ปริมาณ 20 กรัม ให้พลังงาน 124 กิโลแคลอรี่ พลังงานที่ได้จากอาหาร ข้าวซอยไก่ 1 จาน 256 กรัม ให้พลังงาน 305 กิโลแคลอรี่ ขนมจีนน้ำยา 1 จาน ปริมาณ 136 กรัม ให้พลังงาน 130 กิโลแคลอรี่ ไข่ดาวน้ำ 1 ฟอง ปริมาณ 50 กรัม ให้พลังงาน 73 กิโลแคลอรี่ ไข่เจียว 1 ฟอง ปริมาณ 60 กรัม ให้พลังงาน 243 กิโลแคลอรี่ ข้าวหน้าเป็ด 1 จาน ปริมาณ 213 กรัม ให้พลังงาน 305 กิโลแคลอรี่ ข้าวหน้าหมูอบ 1 จาน ปริมาณ 227 กรัม ให้พลังงาน 246 กิโลแคลอรี่ ข้าวต้มไข่ลวก ไข่เป็ด ไข่ไก่ 1 ฟอง ปริมาณ 50 กรัม ให้พลังงาน 73 กิโลแคลอรี่ ข้าวแกงเผ็ดไก่ 1 จาน ปริมาณ 238 กรัม ให้พลังงาน 307 กิโลแคลอรี่ ข้าวเนื้อผัดใบกะเพรา 1 จาน ปริมาณ 201 กรัม ให้พลังงาน 394 กิโลแคลอรี่ ข้าวผัดปูใส่ไข่ 1 จาน ปริมาณ 208 กรัม ให้พลังงาน 277 กิโลแคลอรี่ ขนมจีนน้ำพริก 1 จาน ปริมาณ 210 กรัม ให้พลังงาน 292 กิโลแคลอรี่ ขนมจีนน้ำยาปักใต้ 1 จาน ปริมาณ 240 กรัม ให้พลังงาน 246 กิโลแคลอรี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นเล็ก 1/2 ถ้วยตวง ปริมาณ 65 กรัม ให้พลังงาน 68 กิโลแคลอรี่ ไก่ย่าง 1/4 ตัว ให้พลังงาน 220 กิโลแคลอรี่ ไก่ทอด 1 น่อง ปริมาณ 30 กรัม ให้พลังงาน 73 กิโลแคลอรี่ แกงต้มยำปลาทู 1 ถ้วย ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 64 กิโลแคลอรี่ กาแฟร้อน 1 ถ้วย ให้พลังงาน 107 กิโลแคลอรี่ แกงเลียงนพเก้า 1 ถ้วย ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 52 กิโลแคลอรี่ แกงจืดเต้าหู้ขาวหมูสับ 1 ถ้วย ปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 51 กิโลแคลอรี่ การบริโภคอาหารให้สมดุลและถูกสัดส่วนตามความต้องการของร่างกาย การบริโภคอาหารให้สมดุลและถูกสัดส่วนตามความต้องการของร่างกายหมายถึง ในอาหารแต่ละมื้อประกอบด้วยสารอาหารทั้งหมด 6 ชนิดคือ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำ และได้ให้พลังงานเพียงพอแก่ความต้องการของร่างกายด้วย พลังงานที่ร่างกายต้องการได้รับแตกต่างกันดังต่อไปนี้ 1. บุคคลในวัยต่างกัน ต้องการพลังงานและสารอาหารในวันหนึ่งๆไม่เท่ากัน 2. หญิงและชายที่มีอายุย่างเข้าสู่วัยรุ่นและวัยกลางคน ต้องการพลังงานสำหรับทำกิจกรรมต่างๆในวันหนึ่งๆ มากกว่าวัยอื่นๆ จึงทำให้มีความต้องการสารอาหารบางชนิดมากขึ้น 3. เด็กตั้งแต่ทารกจนถึงวัยเรียน ต้องการโปรตีนมากกว่าวัยอื่นๆ สำหรับผู้ใหญ่ทั้งหญิงและชายที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ต้องการโปรตีนเฉลี่ยวันละประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม หรือร้อยละ 0.1 ของน้ำหนักตัวเท่านั้น 4. หญิงที่มีครรภ์และหญิงที่ให้นมบุตร ต้องการสารอาหารทุกประเภทสูงกว่าบุคคลในวัยอื่น เพราะสารอาหารที่ได้รับส่วนหนึ่งจะถูกนำไปใช้เลี้ยงทารกในครรภ์หรือนำไปผลิตน้ำนมเลี้ยงทารก ซึ่งต้องการสารอาหารที่ถูกสัดส่วนและเพียงพอที่จะทำให้สมองและร่างกายเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ปัจจัยทั้งหลายที่มีผลต่อความต้องการพลังงานและสารอาหารแต่ละประเภทของร่างกาย 1. เพศ เช่น เด็กชายและเด็กหญิงอายุระหว่าง 16-19 ปี ต้องการพลังงานและสารอาหารแต่ละประเภทต่างกัน กล่าวคือ เด็กชายจะต้องการอาหารมากกว่าเด็กหญิง 2. วัย เช่น ผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิงตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป ต้องการโปรตีนน้อยกว่าผู้ที่อยู่ในวัยเด็กและวัยรุ่น 3. สภาพของร่างกาย เช่น หญิงที่มีครรภ์และหญิงที่ต้องให้นมบุตร ต้องการพลังงานและสารอาหารทุกประเภทมากกว่าคนปกติ ปริมาณสารอาหารในอาหารแต่ละชนิด ปริมาณสารอาหารในอาหารแต่ละชนิด อาหารต่างชนิดกันจะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรต ไขมันและโปรตีนต่างกัน คิดเป็นร้อยละของอาหารหนัก 100 กรัม จากตารางสรุปได้ว่า ในอาหารหนัก 100 กรัมเท่าๆกัน ถั่วเหลืองจะมีเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนสูงสุด รองลงมาตามลำดับคือ ปลาทู เนื้อวัว เนื้อหมู และอาหารที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดคือน้ำผึ้ง ส่วนน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวไม่มีโปรตีนอยู่เลย ถ้าบริโภคอาหารต่างๆจากตารางให้ได้พลังงาน 100 กิโลแคลอรี่เท่าๆกัน จะได้โปรตีนสูงสุดคือจากปลาทู ภาวะทุพโภชนาการ โรคขาดโปรตีน โรคขาดโปรตีนและโรคแคลอรี่ เป็นโรคที่เกิดจากร่างกายได้รับสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันที่มีคุณภาพดีไม่เพียงพอ เป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปี โดยเฉพาะทารกและเด็กก่อนวัยเรียน ซึ่งเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว มีความต้องการทั้งอาหารคุณภาพและปริมาณที่มากกว่าวัยอื่นๆ เมื่อทารกและเด็กได้รับอาหารที่มีโปรตีนและแคลอรี่ไม่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการ จะทำให้เกิดโรคนี้ขึ้น เมื่อเกิดโรคนี้แล้ว จะทำให้ภูมิต้านทานโรคต่ำลง ลักษณะอาการของโรคมี2รูปแบบคือ ควาซิออกอร์และมาราสมัส 1.1 ควาชิออกอร์เป็นลักษณะอาการที่เกิดจากการขาดสารอาหารประเภทโปรตีนอย่างมาก มักเกิดกับทารกที่เลี้ยงด้วยนมข้น นมผงผสม และให้อาหารเสริมประเภทข้าวหรือแป้งเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ร่างกายขาดโปรตีนสำหรับการเจริญเติบโตและระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานบกพร่อง ทารกจะมีอาการซีด บวมที่หน้า ขา และลำตัว เส้นผมบางเปราะและหลุดร่วงง่าย ผิวหนังแห้งหยาบ มีอาการซึมเศร้า มีความต้านทานโรคต่ำ ติดเชื้อง่าย และสติปัญญาเสื่อม 1.2 มาราสมัส เป็นลักษณะอาการที่เกิดจากการขาดสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีอาการคล้ายกับเป็นควาชิออกอร์ แต่ไม่มีอาการบวมที่ท้อง หน้า และขา นอกจากนี้ร่างกายจะผอมแห้ง ศีรษะโต พุงโร ผิวหนังเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ ลอกออกเป็นชั้นได้ และท้องเสียบ่อย โรคขาดแร่ธาตุ แร่ธาตุนอกจากจะเป็นสารอาหารที่ช่วยในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายให้ทำหน้าที่เป็นปกติแล้ว ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายอีกด้วย เช่น เป็นส่วนประกอบของกระดูกและฟัน เลือด กล้ามเนื้อ เป็นต้น ดังนั้นถ้าร่างกายขาดแร่ธาตุก็อาจจะทำให้การทำหน้าที่ของอวัยวะต่างๆผิดปกติ และทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น ดังนี้ 3.1 โรคขาดแร่ธาตุแคลเซียมและฟอสฟอรัส เกิดจากการกินอาหารที่มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสไม่เพียงพอ คนที่ขาดแคลเซียมและฟอสฟอรัสจะเป็นโรคกระดูกอ่อน โดยเฉพาะเด็ก หญิงมีครรภ์และหญิงให้นมบุตร ทำให้ข้อต่อกระดูกบวม ขาโค้งโก่ง กล้ามเนื้อหย่อน ในวัยเด็กจะทำให้การเจริญเติบโตช้า การรักษาและป้องกันโรคขาดแคลเซียมและฟอสฟอรัสทำได้โดยการกินอาหารที่มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสให้มากและเป็นประจำ เช่น นมสด ปลาที่กินได้ทั้งกระดูก ผักสีเขียว น้ำมันตับปลา เป็นต้น 3.2 โรคขาดธาตุเหล็ก เกิดจากการกินอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ หรือเกิดจากความผิดปกติในระบบย่อยอาหารและการดูดซึม คนที่ขาดธาตุเหล็กจะเป็นโรคโลหิตจางเนื่องจากร่างกายส่วนใหญ่สร้างฮีโมโกลบินได้น้อยกว่าปกติ และทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร มีความต้านทานโรคต่ำ เปลือกตาขาวซีด ลิ้นอักเสบ เล็บบางเปราะ และสมรรถภาพในการทำงานเสื่อม การรักษาและการป้องกันโรคธาตุเหล็กทำได้โดยการกินอาหารที่มีธาตุเหล็กและโปรตีนสูงเป็นประจำ เช่น ตับ เครื่องใน เนื้อสัตว์ ผักสีเขียว เป็นต้น 3.3 โรคขาดธาตุไอโอดีน เกิดจากการกินอาหารที่มีไอโอดีนต่ำ หรืออาหารที่มีสารขัดขวางการใช้ไอโอดีนในร่างกาย คนที่ขาดธาตุไอโอดีนจะเป็นโรคคอพอก และต่อมไทรอยด์บวมโต ถ้าเป็นตั้งแต่เด็กจะมีผลต่อพัฒนาการทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ร่างกายจะเจริญเติบโตช้า เตี้ย แคระแกร็น สติปัญญาเสื่อม อาจจะเป็นใบ้หรือหูหนวกด้วย การรักษาและการป้องกันโรคธาตุไอโอดีนทำได้โดยการกินอาหารให้มาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา เป็นต้น ถ้าไม่สามารถหาอาหารทะเลได้ก็ควรบริโภคเกลืออนามัย ซึ่งเป็นเกลือสมุนไพรผสมกับไอโอดีนที่ใช้ในการรับประทานอาหารแทนได้ 4. โรคอ้วน เป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารที่มากเกินความต้องการของร่างกาย และการมีค่านิยมการบริโภคอาหารแบบตะวันตก เช่น พิซซ่า แซนด์วิช มันฝรั่งทอด ไก่ทอด เป็นต้น จึงทำให้ได้รับไขมันจากสัตว์ที่เป็นกรดไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลสูง ทำให้มีการสะสมของไขมันในร่างกายเกินความจำเป็น คนที่เป็นโรคอ้วนอาจจะมีอาการอื่นๆตามมา เช่น สภาพจิตใจไม่ปกติ ติดโรคง่าย เป็นโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นต้น ดังนั้นจึงควรให้รับประทานอาหารให้พอเหมาะ และตรงกับความต้องการ